รางวัลต่อไปนะคะก็เป็นรางวัลสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็จะเป็นรางวัลดารานำแสดงดีเด่นชายนะคะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นในกรณีของดารานำนะครับซึ่งก็จะมีฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับก็มาถึงสองรางวัลสุดท้ายที่เรารอรุ้นกันมาทั้งคืนแล้วนะครับผู้ที่เป็นผู้เชิญรางวัลก็คือคุณภานุเดชวัฒนสุชาตินะครับ
ฝ่ายหญิงค่ะ
สำหรับท่านที่ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลก็คือท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพระท่านปิยณัฐวัชราภรณ์กราบเรียนเชิญนะครับ มาชมกันนะครับว่าผู้ที่เข้าชิงรางวัลนี้ เป็นนักแสดงนำดีเด่นฝ่ายชายท่านใดกันบ้างนะครับคนแรกก็คือคุณวิลลี่แมคกินทอชจากเหมือนคนละฟากฟ้าทางช่องสามครับ
พ่อไม่เคยรักผมเลย พ่อได้แต่ทำลายผม ตอนที่ผมจะแต่งงานกับนงนิดอ่ะ พ่อแกล้งผมจนผมไม่ได้แต่งงาน
คุณพีท ทองเจือจากเงาราหูทางช่องสามครับ
สะใจพ่อวะล่ะ นี่ไง สิ่งที่พ่อภูมิใจมากที่สุดตัวผม
คุณจักริดอมตะรัตน์จากเลือดเข้าตาทางช่องห้าครับ
โอ้ยบ้าเอ้ย เอานะครับสารวัตร คนละนัดเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง จากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าทางช่องห้าครับ
เสียงสาวๆเอ่อฮา
มีคนรอลุ้นด้วยนะครับ
ฮือฮานะคะ
เชื่อว่าคนนี้ก็คงคือหาเช่นเดียวกันคุณศรราม
แม่ทัพนายกอง
เทพพิทักษ์จากสายโลหิตทางช่องเจ็ดครับ
ได้หนีเข้ากรุงศรีอยุธยาไปเสียแล้ว
เอาละค่ะ ก็จะเป็นการประกาศรายชื่อนะคะรางวัลดารานำแสดงดีเด่นชายประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะได้แก่ พีท ทองเจือจากละครเรื่องเงาราหูทาง ช่องสามค่ะ
สะใจพ่อวะล่ะ นี่ไง สิ่งที่พ่อ
เป็นทิศเพิ่งจะศึกใหม่นะคะถึงแม้ว่าผมจะน้อยแต่ก็หล่อนะคะ
นี่คือดารานำฝ่ายชายดีเด่นของปีนี้คุณพีท ทองเจือนะครับ
เก่งนะคะเล่นละครไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะคะก็คว้ารางวัลดารานำชายดีเด่นไปแล้วนะคะ
ครับและขอบพระคุณพระท่านปิยณัฐวัชราภรณ์และคุณภานุเดชวัฒนสุชาตินะครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอให้ท่านสื่อมวลชน ท่านสื่อมวลชนถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งครับอ้าวล่ะครับ
สื่อมวลชน ค่ะ ต่อไปก็